โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Lucky Channel ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ของเรา ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วเริ่มสวดดังนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัตถิอุณหิสสวิชโย ธัมโมโลเกอนุตตโล สัพพะสัตตหิตัตถายตัง ตวังคันหาหิเทวเต ปะริวัชเช ราชทันเท อมนุสเสหิ ปาวเก พยัคเค นาเค วิเสภูเต อากาละมรเนนวา สัพพสมามรณา มุตโตทะเปตวา กาลมาลิตัง ตัดเสวะอานุภาเวนะโหตุ เทโวสุขีสทา สุทธสีลัง สมาทายะธัมมัง สุจริตังจเล ตัดเสวะอานุภาเวนะโหตุ เทโวสุขีสทา ลิขิตัง จินติตัง ปูชัง ทาละนัง วาจนังคลุง ปะเลสังเทสนัง สุตตวาตสะ อายุปวัฏฐตีติ อัตถิอุณหิสสวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโลสัพพะสัตตะหิตัตถายตังตวังคันหาหิเทวเต ปะลิวัชเชราชทันเท อมนุสเสหิปาวเกพยัคเคนาเควิเสภูเต อากาละมรเนนวาสัพพสมามรณามุตโตทะเปตวากาลมาลิตังตัดเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาสุทธสีลังสมาทายะธัมมังสุจริตังจเล ตัดเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาลิขิตังจินติตังปูชังทาละนังวาจนังคลุงปเลสังเทสนังสุตตวาตสะอายุปวัฏฐตีติ อัตถิอุณหิสสวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโลสัพพะสัตตะหิตัตถายตังตวังคันหาหิเทวเต ปะลิวัชเชราชทันเท อมนุสเสหิปาวเกพยัคเคนาเควิเสภูเต อากาละมรเนนวาสัพพสมามรณามุตโตทะเปตวากาลมาลิตังตัดเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาสุทธสีลังสมาทายะธัมมังสุจริตังจเล ตัดเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาลิขิตังจินติตังปูชังทาละนังวาจนังคลุงปเลสังเทสนังสุตตวาตสะอายุปวัฏฐตีติ อัตถิอุณหิสสวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโลสัพพะสัตตะหิตัตถายตังตวังคันหาหิเทวเต ปะลิวัชเชราชทันเท อมนุสเสหิปาวเกพยัคเคนาเควิเสภูเต อากาละมรเนนวาสัพพสมามรณามุตโตทะเปตวากาลมาลิตังตัดเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาสุทธสีลังสมาทายะธัมมังสุจริตังจเล ตัดเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาลิขิตังจินติตังปูชังทาละนังวาจนังคลุงปเลสังเทสนังสุตตวาตสะอายุปวัฏฐตีติ อัตถิอุณหิสสวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโลสัพพะสัตตหิตัตถายตังตวังคันหาหิเทวเต ปะลิวัชเชราชทันเท อมนุสเสหิปาวเกพยัคเคนาเควิเสภูเต อากาละมรเนนวาสัพพสมามรณามุตโตทะเปตวากาลมาลิตังตัดเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาสุทธสีลังสมาทายะธัมมังสุจริตังจเล ตัดเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาลิขิตังจินติตังปูชังทาละนังวาจนังคลุงปเลสังเทสนังสุตตวาตสะอายุปวัฏตีติ อัตถิอุณหิสสวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโลสัพพะสัตตหิตัตถายตังตวังคันหาหิเทวเต ปะลิวัชเชราชทันเท อมนุสเสหิปาวเกพยัคเคนาเควิเสภูเต อากาละมรเนนวาสัพพสมามรณามุตโตทะเปตวากาลมาลิตังตัดเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาสุทธสีลังสมาทายะธัมมังสุจริตังจเล ตัดเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาลิขิตังจินติตังปูชังทาละนังวาจนังคลุงปเลสังเทสนังสุตตวาตสะอายุปวัฏตีติ อัตถิอุณหิสสวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโลสัพพะสัตตหิตัตถายตังตวังคันหาหิเทวเต ปะลิวัชเชราชทันเท อมนุสเสหิปาวเกพยัคเคนาเควิเสภูเต อากาละมรเนนวาสัพพสมามรณามุตโตทะเปตวากาลมาลิตังตัดเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาสุทธสีลังสมาทายะธัมมังสุจริตังจเล ตัดเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาลิขิตังจินติตังปูชังทาละนังวาจนังคลุงปเลสังเทสนังสุตตวาตสะอายุปวัฏตีติ อัตถิอุณหิสสวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโลสัพพะสัตตะหิตัตถายตังตวังคันหาหิเทวเต ปะลิวัชเชราชทันเท อมนุสเสหิปาวเกพยัคเคนาเควิเสภูเต อากาละมรเนนวาสัพพสมามรณามุตโตทะเปตวากาลมาลิตังตัดเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาสุทธสีลังสมาทายะธัมมังสุจริตังจเล ตัดเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาลิขิตังจินติตังปูชังทาละนังวาจนังคลุงปเลสังเทสนังสุตตวาตสะอายุปวัฏฐตีติ อัตถิอุณหิสสวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโลสัพพะสัตตะหิตัตถายตังตวังคันหาหิเทวเต ปะลิวัชเชราชทันเท อมนุสเสหิปาวเกพยัคเคนาเควิเสภูเต อากาละมรเนนวาสัพพสมามรณามุตโตทะเปตวากาลมาลิตังตัดเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาสุทธสีลังสมาทายะธัมมังสุจริตังจเล ตัดเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาลิขิตังจินติตังปูชังทาละนังวาจนังคลุงปเลสังเทสนังสุตตวาตสะอายุปวัฏฐตีติ ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ